สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทำการสร้างซอง True Money Wallet แจกให้กับเพื่อนๆกันเช่นเดิมนะครับจำนวน 25 บาทนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะครับเวลาที่มีการแจกTrue Money ฟรีๆนะครับเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับโอเคหลังจากที่เรากดติดตามกดถูกใจกด กระดิ่งแจ้งเตือนอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการสร้างซอง True Money Wallet กันต่อเลยนะครับ เรากดไปที่ Send True Money Wallet นะจากนั้นก็เลือกเป็นแบบ Money Receive นะครับ การแจกก็ยังคงเลือกแบบการ Random หรือว่าการสุ่มเช่นเดิมนะครับ จำนวนสำหรับwallet ที่จะมาแจกนะครับวันนี้จะอยู่ที่ เท่าไหร่ดีล่ะอยู่ที่20 wallet แล้วกันนะเพื่อนๆตรงนี้ผมจะสร้างเป็นแบบใหม่เนาะก็คือจะแจก20 wallet จำนวน30ซองนะครับก็คือซองนี้จะเป็นซองที่1/30นะครับเพื่อนๆจำนวนคนได้รับตรงนี้ทั้งหมดเอาสัก8คนละกันนะครับโอเค8คนนะครับ แล้วก็ซองตรงนี้นะครับจะเป็นซองที่1/30นะครับจำนวน30ซองในเดือนนี้นะครับเราก็มากด สร้างกันเลยนะครับ ในส่วนของ QR code ตรงนี้นะครับผมจะขออนุญาตทำการปิดเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็คลิปนี้นะครับจะลงหลังจากที่ อัพคลิปไปแล้วสำหรับลิงก์ True Money Wallet นะครับจะลงหลังจากที่ อัพคลิปไปแล้ว30นาทีเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จะ on air หรือว่าลงเป็นสาธารณะตอน 18.00 นะครับหรือว่า 6 โมงเย็นตรงเลยนะครับแล้วก็ภายหลังจากลงคลิปไปแล้ว30นาทีนะครับ นั่นก็คือเวลาตอน 18.30 ผมจะทำการเอาในส่วนของลิงก์ซอง True Money Wallet ตรงนี้นะครับมาแปะไว้ที่ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้แล้วก็จะนำไปพินโพสต์หรือว่าปักหมุดไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่เพิ่งจะมารับซอง True Money Wallet จากช่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันนะว่าจะรับยังไงนะครับ โดยวิธีการรับก็ง่ายมากๆเลยนะคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ
สวัสดีครับ
คือเพื่อนๆนะครับกดไปดูตรงคำว่า description นะครับในแต่ละวันนั้นนะครับก็คือผมจะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าเวลาในการวางลิงก์ซองก็คือให้ฟังเวลาวางลิงก์จากในคลิปวิดีโอได้เลยนะเพราะว่ามีการได้บอกไปแล้วนะครับอย่างในคลิปวิดีโอนี้จะวางลิงก์ซอง True Money Wallet ตอน 18.30 นะครับ เทคนิคนะครับก็คือให้เพื่อนๆไปทำการตั้งเวลาปลุกนะครับตอน 18:29 นาทีนะครับก่อนที่ผมจะวางลิงก์ซอง 1 นาทีนะ พอเพื่อนๆตั้งเวลาปลุกไว้แล้วนะครับก็จากนั้นก็ให้มา standby หน้าช่องนะ standby หน้าช่องนะครับแล้วก็กดเข้ามาในคลิปของวันนี้คลิปล่าสุดที่ลงนะครับจากนั้นก็ refresh นะครับพยายาม refresh คลิปนะครับรอได้เลยนะพอ 18.30 เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นลิงก์ True Money Wallet Gift True Money ตรงนี้นะครับก็ให้กดเข้าไปได้เลยนะหรือว่าจะไปดูตรงที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับแต่ผมจะอัปเดตในส่วนของ ตรงนี้ตรงแรกนะครับในส่วนของซองตรงนี้ตรงแรกนะเราก็กดเข้าไปนะครับ ถ้าเจอลิงก์ซองก็กดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้เราทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet แล้วก็ กดสุ่มซองที่มีนะครับจะได้กี่บาทก็เพื่อนๆก็กดสุ่มได้เลยนะครับจากนั้นก็ รับ True Money Wallet กันไปนะครับถ้าเกิดซองนะครับหมดแล้วเพื่อนๆก็จะไม่สามารถกดได้นะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าจำนวนคนที่ได้รับนะครับเต็มแล้วนะครับก็จะไม่สามารถกรอกเบอร์เพื่อสุ่มรับ True Money Wallet ได้ต่อนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับย้ำนะครับว่าการแจกซอง True Money Wallet นะครับจะมาแจกให้เพื่อนๆทุกวันเลยนะครับวันละ20 Wallet นะครับคลิปละ20 20นะครับก็คือใน1เดือนนะครับ ก็คือจะแจกทั้งหมด30ซองด้วยกันนะซองนี้เป็นซองที่1/30ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ